สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องหม่องนี่อีสานครับมื้อนี้ก็มีโอกาสดีได้ออกบ้านเด้อพี่น้องเลิกงามยามดีนะครับตั้งแต่เสร็จภารกิจก็เป็นท้ายคลิปเป็นคลิปที่สองนี่ล่ะพี่น้องในรอบหลายเดือนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาอัปเดตบ่อปลาของอาเซียแล้วครับนี่เราเลี้ยงปลาบ่คือหมู่ดอกครับเราว่ามันค่อยหาตลาดง่ายมื้อนี้ก็เป็นบ่อปลาอีหยังก็ค่อยที่ให้เจ้าของเราพาชมก่อนอื่นนี่รู้จักกับเจ้าของเราก่อนเอาเสียสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาเสียไม้เฮาแบบถือแล่นเลยมึง <laughs> ไม้จำเป็นพี่น้องอุปกรณ์ชำรุดหลายเอาเสีย
ภาคสนามครับมื้อนี้
แนะนำเสียท่านผู้ชมรู้จักรู้เพิ่นที่จำเจ้าได้บ่
เอ่อผมลิขิต ตระกูลศรีครับ
ลิขิตตระกูลศรี
เกษตรกร เอ่ออยู่บ้านดอน ตำบลบ้านดอน อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิครับ
มื้อนี้เป็นเกษตรกรเลี้ยงหยังครับมื้อนี้
มื้อนี้สิพาสมาชิกมาเบิ่งการเลี้ยง การเพาะพันธุ์ปลากระทิงครับ
ปลากระทิง
ครับ
หรือปลาปลาหลาดเนาะบ้านเฮา
บ้านเฮาเอิ้น บ้านเฮาเอิ้นปลาหลาดครับ
ปลาหลาดปลาลดก็มีได้เบิ่งในคลิปเดียวนี่ล่ะแม่นบ่เสีย
ครับ
โอ้คือได้แนวคิดแปลกแนวเด้ครับปลานี่เพิ่นต้องเลี้ยงน้ำไหลบ่แม่นหรือเสีย
แบบนี้ก็ได้ครับ
โอ้เลี้ยงแบบนี้ก็ได้
แต่ว่าเราต้องขยันเปลี่ยนน้ำแหน่หน่อยหนึ่ง
ครับนี่ต้องให้ออกซิเจนจังซี่พร้อม
ครับ
เลี้ยงในบ่อปูนบ่อนี่เลี้ยงมาโดนปานใดแล้วเสียปลาหลาดเนี่ยครับ
ปลาหลาดนี่ผมทดลองตอนแรกก็บ่หลายจั่งซี้ดอก ทดลองมาก็ได้ปีกว่าแล้ว
โอ้ทันได้ออกแม่แพร่ลูกนำบ่ครับ
เดือนกันยาครับ เขาสิเริ่มฤดูกาลของเขาคือเดือนกันยา
โอ้ออกตามฤดูเลยเฮ็ดนอกฤดูบ่ได้
ครับ ครับ เขาสิเริ่ม เขาสิบ่ เขาสิบ่ไข่แบบพร่ำเพรื่อ เขาคือกันยาปุ๊บเขาเขาสิเริ่มมีไข่ตั้งท้องแล้วครับ
ครับ
ก็สิเริ่มการผสมแล้ว
โอ้แล้วพวกพ่อแม่พันธุ์นี่เด้ครับไปหามาได้ใส่
อันนี้ไปเอาน้ำเซินครับ
โอ้ไปเอาอยู่เสือนทั้งพุ่นเลย
ก็ไปสั่งเพิ่นไว้สมาชิกให้เพิ่นหาไว้ให้
เอาแสดงว่ามันต้องรอดล่ะแม่นบ่
ครับ
ไปได้ความรู้มาจากไสค่อยคิดว่าสิเลี้ยงปลาธรรมชาติรอดแนวเพิ่นบ่เลี้ยงนี่เสียเจ้า
อันนี้ก็คันเราเฮ็ดนำเพิ่นที่เพิ่นเคยเลี้ยงแล้วมันการตลาดมันแข่งขันกันครับ เราเราต้องเฮ็ดแบบที่
โอ้ ครับ
คนบ่ค่อยเฮ็ดกันนะครับ
อ๋อเอาเดี๋ยวเฮเสียเราโชว์เดี๋ยวเอาไม้มาโค้งทั้งพี่เสียเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งทั้งพุ่นเลยครับเอาเปิดให้พี่น้องเบิ่งดูมันเป็นโตจังใด
เดี๋ยว ครับเดี๋ยว ผมจะเปิดให้เบิ่งนะครับเด้อ
พี่น้องสิเห็นบ่อาจสิสะท้อนเนี่ยจักหน่อยสิทันมันบ่สิแล่นหนีบ่
ย้อนแสงบ่รู้บุนี่ มันสิไปอออยู่พุ่น
โอ้พุ่นพี่น้องกำถึงมึกเลยครับเห็นบ่พุ่นมันแล่นหนีเนาะมันบ่อยู่ซื่อๆพุ่นน่ะพี่น้องเห็นบ่อันนี้คือปลาหลาดหรือปลากระทิงคันสิเปรียบง่ายๆก็คือว่าปลาหลดยักษ์มันบ่เสีย
นี่ ครับ
พุ่นมันแล่นไปอออยู่พุ่นอีกแล้ว
สีสันอาจสิเป็นตาย้านแหน่อย่างน้อยแต่ว่าคันได้กิน
ครับมันสิหลายเด้อพี่น้อง
กินเข้าไปนี่โอ้หนึบปานงูสิงนะครับ
รสชาติ
เนื้อเขาอะ
รสชาติแซ่บแม่นบ่ครับ
ครับ
นี่พี่น้องตัวนี้มันบ่เข้าไป
แต่นี่ปลาหลดครับนี่
โอ้ปลาหลดก็เลี้ยงใส่กันเอามันสิบ่ไก่พันธุ์บ่เสียเอาปลาหลดบ้านเราก็คุ้นกว่าซั่นคือยอมให้ไทยอย่างดี
ครับ โอ้ปลาหลดเขาบ่ค่อยนั่น
นี่พี่น้องเบิ่งตัวนี้ดูพี่น้องผมไทยได้สบายเลย
เขาบ่ค่อยขี้อายเบิ่งดูครับเปียบัก
โอ้รุ่นนี้แม่บ่แม่นปลาไหลไฟฟ้าบ่เสีย
บักยักษ์อะ
พิสูจน์คักเราติเนี่ย
เบิ่ง
โอ
ต้องยกขึ้น
้เบิ่งพี่น้องเห็นหลายบ่ครับมันสิเล่นนี่
ต้องยกขึ้นพร้อมกัน
นี่เบิ่งพี่น้องเบิ่งคักๆโอ้มีทั้งรุ่นน้อยรุ่นใหญ่ด้วยนี่ไหมครับ
เดี๋ยว ผสมกันบ่
ไปแล้วบ่ทันดอกพูนพี่น้องเห็นบ่โอ้เพิ่นสิลี่หัวพี่น้องโตบักใหญ่กว่าหมู่นั่นแหมหามันบ่พอย่างหรือเสียตัวใหญ่ๆมันบ่แม่นเบิดอายุหรือเบิ่งพี่น้องเห็นบ่บ่พร้อมปลาไหลเลยพุ่น
เสียครับ
นี่นี่มันสิมาแล้วพี่น้องเห็นบ่นี่เอาบักใหญ่บ่พี่น้องตัวนี้แหมหามันเลี้ยงปลาโลดปลา
นี่
ลาดนี่มันจังได๋ล่ะเสีย
ใหญ่ ใหญ่ได้กว่านี้อีกครับ
ยังใหญ่ได้อีกติ
ครับใหญ่ได้อีกหน่อยนึง
โอ้ซ้ำปลาไหลแล้วแม่พี่น้องเห็นบ่
เต็มที่ก็ห้าสิบเซนเขาแล้วครับ
พุ่นน่ะพี่น้องครับเห็นแดดบ่ อืม
อันนี้คืออาหารเขาครับเนี่ย
นี่โอ้เพิ่นกินกุ้ง
ครับเมื่อวานผมล้างบ่อเขาเลยตื่นเขาเลยบ่กินปกติมันสิบ่เหลือจังซี่ดอกเกลี้ยงตับ
โอ้ แล้ว มื้อนี้ก็มากวนรบกวนเพิ่นอีกคันบ่มีกำบังได้เสียมันเป็นได้มันบ่อยู่ติ
บ่อยู่ครับมันมันดิ้น
โอ้
ตำน้ำมุมเนี่ยเฮ็ดให้ปลาเขาเจ็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิลองมาเอาไม้โค้งมาก่อน
ซื่อ
พี่น้องเห็นตัวใหญ่ๆว่าหั่นบ่ครับนี่แล้วสิเพาะพันธุ์ขายนี่ล่ะเป็นรายแรกที่เพาะพันธุ์ปลาหลาดเด้อพี่น้องทั้งปลาลดปลาหลาดแถวนี้ต้องมาเบิ่งเราเหรอพี่น้องครับนี่
อันนี้ เบิ่งตัวนี้ด้วยครับ
เบิ่งสิเห็นบ่แจ้งๆมันไวแม่พี่น้องโอ้โหของใหญ่พี่น้องก็ก่ออภัยกันเห็นบ่ชัดเพราะว่าโทรศัพท์ผมบ่ดีเบิ่งดูครับพุ่น ปาดมีแต่อ้วนๆซ้ำปลาไหลใหญ่พุ่นแม่พี่น้องเบิ่งดูเห็นบ่บ่
ดูครับม่วนกันอยู่บ่ครับ
โอ้
กุ้ง กุ้งจากว่า กินตัวนึงนี่กินจากตัวผู้กุ้ง
ปลาลงทุนซื้อกุ้งเลยกุ้งซื้อเพิ่นโลละเท่าใดล่ะกุ้งเนี่ยเสีย
กุ้งโลละร้อยครับ
ปลากินได้จากมื้อโลนึงเนี่ยคันเลี้ยงซ้ำเนี่ย
ก็ประมาณ หกมื้อครับ
หกมื้อโอ้คุ้มค่าอยู่ซั่นนะ
หกมื้อก็ได้ไปสั่งเพิ่นไว้เฮามาเฮามาฟิตไว้
โอ้ ครับแช่แข็งก็ได้คือเก่า
ครับ
ออกมาเสียออกมาเพิ่นสินอกน้ำอีกเด้เพิ่นสิบ่กินเหยื่อเจ้าเด้ นี่พี่น้องเห็นบ่ มันพอพันธุ์แม่พันธุ์นี่มีจักโตละเสียนับไว้บ่เนี่ย
โอ้บ่ได้นับครับ มันบ่ตกเกือบสองร้อยพุ่นติ
ปาด แต่ว่าเพิ่นสิต้องรีเพิ่นอยากอายเนาะเพิ่นบ่คุ้นคือปลาหลดพี่น้องมึงดูพุ่นน่ะ โอ้กินกุ้งอย่างเดียวเลยช่วงเนี่ย
กุ้งอย่างเดียวครับ
อืมบ่ทันได้หาวิธีให้กินอาหารเม็ดได้แม่นบ่ครับ
มัน มันจะมีปลากดหินกับมีปลาหมูน้ำ
เนี่ย
ครับที่เขา แย่งแย่งกันกินอาหารอยู่นี่
โอ้แต่ว่ามันแหนมบ่ทันเนาะ
ครับ
ต้องใส่น้ำระดับนี้ล่ะแม่นบ่เซียนนี่
ครับปกติก็พอท่วมกระเบื้อง
จัก คืบๆนึงเนาะ
แต่ช่วงนี้อุณหภูมิมันร้อนหลายผมเลยใส่น้ำหลายแน่หน่อยนึง
อ๋อเพราะว่าแดดมันร้อนจัดเนาะ
ย่านอุณหภูมิบ่คงที่
เอาพี่น้องพ่อแล้วบัดนี้สิไปเบิ่งปลาลดน้อยบ้านเฮาอีกเสียบัดนี้อยู่ใส่ปลาลด
อันนี้ อันนี้พ่อแม่พันธุ์ปลาสลิด
พ่อแม่พันธุ์ปลาสลิดอีก
ครับ
โครงการที่เลี้ยงปลาที่พี่เนี่ย ไปพี่น้องนำไปเบิ่งเราอีกครับบัดนี้มาเบิ่งปลาหลดบ้านเฮาเด้อครับบัดนี้สิเห็นโตนบ่บัดนี้
ครับ อันนี้พามาเบิ่งปลาหลดครับอันนี้ชุดนี้คือชุดผมคัดออกมาสิผสมพันธุ์ครับ
ปลาหลด เนี่ยโอ้คัดออกมาสิผสมพันธุ์
ครับ สิฉีดฮอร์โมนเขาแล้วครับ
แยกออกมาจากว่าหันเนาะ
ครับ
พี่น้องเห็นโตว่าพี่น้อง
นั่นครับ อันนี้ตัวแม่นี่สิตัวอวบๆครับ
โอ้ตัวใหญ่ๆนี่
ครับใหญ่ๆอวบๆคัน
เป็นตัวแม่เลย ท้องใหญ่ๆน่ะ
ครับ ตัวผู้สิตัวน้อยครับ
โอ้นี่
นั่นนั่นเขาเขาไข่แล้วครับ
ที่
เขาอ้วนเขาไข่แล้ว
โอ้นี่ขันไข่ที่อ้วนๆท้องไข่เนาะมันก็ต้องอ้วนไข่ดอกแม่นบ่
ครับ ครับ
โอ้มีตัวผู้ตัวแม่ตัวผู้ตัวแม่มันต่างกันจังไดเสียจะแยกจังไดนี่
เอ่อตัวแม่สิใหญ่ยาวครับ
นี่ซุปใหญ่ๆนี่แม่เบิดเลย
ครับ
อ่าเลี้ยงปนกันจังซี่ล่ะแม่นบ่
ครับผมอยาก
ยามมัน
ผมอยากจับให้เบิ่งว่าตอนที่เขาสมบูรณ์เพศมันนี่เป็นจั่งใด
จับแล้วมันสิกินใหญ่เจ้าบ่
ยังว่า
บ่เหงามือบ่ พี่น้องเห็นบ่หุ่น
บ่ บ่เบิ่งก็ได้ดอกเนาะ
ครับเบิ่งจังซี่ล่ะพี่น้อง
อืม
เพื่อการรบกวนปลาอะไรบนปลาที่เพาะพันธุ์ยากแม่นบ่เสียนี่
ครับ
นี่พี่น้องเห็นบ่
มันค่อนข้างขี้ตกใจ
ครับจับดูแล้วตกใจที่เบิ่งตัวเนี่ยอุ้มๆเนี่ยพี่น้องที่เราว่านี่นี่
ครับ
เอาแบบ ซูมแบบออกโทรศัพท์ซูมใกล้ๆบ่ต้องซูมในหน้าจอพี่น้องเห็นบ่
ครับ
เบิ่งแบบซี่เลยครับเพราะน้ำมันเป็นตะกอนแน่เนาะเสียมันบ่นี่
ครับ
นี่ก็ต้องให้ออกซิเจนคือกัน
อันนี้ให้คือกันครับ เพราะว่า
อืม
เรามาใส่บ่อน้อย
อันนี้ประสบผลสำเร็จหลายปีแล้วแม่นบ่เสียแต่ผมมาถ่ายพุ่นบ่เนี่ยแม่นบ่
ครับ
ปลาโลดนี่
อันอันนี้คืออาหารเขาครับ สะท้อนแสงเนี่ยเห็นบ่ครับเป็นเป็นไหลแดงครับ
เสร็จแล้ว ไหลแดงโอ้ปลาโลดบ้านเขากินไหลแดง
ไหลแดง ครับ
บ่กินกุ้งคือเพิ่นติ
กุ้งบ่เอาเลยครับกุ้ง
เนี่ย
ผมทดลองแล้ว อยู่จั่งใดจั่งซั้นเน่าถิ่มซื่อๆ
อืม กุ้งบ่กินเลยนั่นพี่น้องปลาลาดกินกุ้งปลาโลดบ้านเขากินไหลแดง
ครับ กินไหลแดงกินไส้เดือน
อืม
มากหลาย
ที่ไปสรรหามาจะใส่ละเสียอาหารมันเนี่ย
<laughs>
ผลิตเองนี่บ่
ผลิตเองครับเลี้ยงผลิตเองสั่งซื้อพันธุ์เข้ามาแล้วเราก็มาเพาะ
โอ้ นั่นพี่น้องก็สิเห็นครบวงจรหุ่นลาสันมื่นเนี่ยทั้งปลาโลดปลาลาดบ้านเฮาเนี่ยเอาเบิ่งดู
อืมเอาผมสิพาไปเบิ่งถักแท้
เลี้ยงมาหลายปีเดียวๆถามปัญหาอุปสรรคมันมีบ่ครับมันเลี้ยงยากมันมีโรคภัยบ่ครับปลาโลดนี่
มัน มันมีอยู่ครับยาฆ่าเชื้ออิหยัง เราก็ต้องอาทิตย์หนึ่งเราต้องถ่ายน้ำครับบ่ถ่ายบ่ได้เพราะเขากินอาหารสดแล้วมันน้ำมันสิเสีย
โอ้ น้ำที่เสียเนาะ
ครับสิเฮ็ดให้เหงือกอักเสบ
ครับค่อยปล่อยค่อยปล่อยน้ำออกบ่อยแห้งเบิดเป็นบ่ครับ
ผิวหนัง ครับคันปล่อยออกเบิดนี่
นี่
เอาน้ำไหม้เข้าไปนอกเลยครับ
โอ้นอกคือกัน
ครับนอกเห็นเห็นเลย
ต้องดูแลอย่างดีเนาะครับเนาะเจ้าเอาน้ำอย่างมาเลี้ยงเสียนนี่
ครับ น้ำบาดาลเฮาเนี่ยครับ
โอ้เลี้ยงน้ำบาดาลเลย
ครับทางที่ดีก็พักไว้แน่ดีคือกัน
นี่พี่น้อง โอ้ต้องพักจักหน่อยเนาะนี่ตัวใหญ่ๆนี่เห็นน้องมีหลายจุดเจ้า
ผู้ใดสิเลี้ยงก็เอาน้ำ
ตลาดนี่เด้ครับเอาไปขายจังไดครับนี่เสียพอขายอยู่ติปลาหลด
ตลาดนี่บ่หันบ่พอแล้วครับ จนผมได้ ระงับไว้
โอ้ขายเป็นปลาสวยงามหรือว่าปลาเนี่ยครับ
ครับ ว่ากันเป็นโตละเลยครับ
โอ้ขายตัวละ
ครับ
ตัวละเท่าไหร่ครับส่งขาย
คันรุ่นจั่งซี้ครับบางผมขายไปเนี่ยตกสามสิบกว่าบาทครับ
โอ้ตัวละสามสิบบาทปลาหลดเนี่ย
ครับ คันพ่อแม่พันธุ์นี่ผมขายตัวละร้อยเลยครับนี่
เนี่ยซุ้มใหญ่ๆจ้ะ
ครับ
โอ้
ผมขายตัวละร้อยครับ
มันตลาดอยู่ไสครับบัดนี้น้ำบ้านบ่
มันบ่พอขายดอกต้นลูกค้าขาประจำเพิ่นทักมา
โอ้มันเลี้ยงนั้นปีนึงมันแพร่จากเทียเสียหรือมันแพร่ตามธรรมชาติปีละเทีย
ปีหนึ่งสิได้วังคันอาหารดีๆสิได้วังสองเทื่อครับ
สองเทีย
เทื่อสองนี่ก็ปลายๆแล้วล่ะครับ
อ๋อได้สองเทื่อ
สิเข้าหนาวแล้ว
เอาพี่น้องผมอยากให้พี่น้องเห็นใกล้ๆผมเลยจับโทรศัพท์ไว้ต่ำๆมันก็อาจจะเป็นสะท้อนแสงเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าคันปล่อยน้ำออกแห้งไหลแล้วว่าปลาแล้วสินอกน้ำเนาะ
ครับ
แสดงว่าโรคภัยก็มีคือกันได้ใส่ยาใส่หยังคือกันละมันบ่เสีย
ครับเฮาเฮาป้องกันไว้อย่าให้ปัญหาเกิด
ครับการขยายพันธุ์นี่เด็ดให้เขาขยายพันธุ์ธรรมชาติหรือว่าเขาต้องเฮ็ดจังใดมันครับ
คันปัญหาเกิดมันนั้น ก็ฉีดฮอร์โมนแล้วก็เอามาใส่นี่ครับ เอามาใส่บ่อเพาะ
อ๋อ ฉีดฮอร์โมน
มีผู้ให้เขา
การมีการ
ยามคืนเขาก็สิเกี่ยวกันอยู่ในผู้ล่ะไข่ไข่ติดครับ
อ๋อ
สีเหลือง
ให้ติดเลย
ครับ เป็นคล้ายๆเม็ดสาคูอะติดน้ำผู้น้ำหยังเฮา
ครับ นี่พี่น้องเห็นบ่ตัวปลาหลด แต่ว่าอาหารการอยู่การกินเราก็เฮ็ดครบวงจรอยู่นี่เบิดเลยแม่นบ่เสีย
ครับ
เอาไปพ่อปลาหลดปลาลายแล้วไปเบิ่งดูอาหารเพิ่นเป็นหน้าตาจังใดเนี่ยครับเราเพาะจังใดเนี่ย คนนะครับไปเบิ่งดูเราเพาะไว้ เขาเลี้ยงหลายอย่างหลายแนวเลยพี่น้องผมเสียงไก่เราก็ตายเต็มอยู่ <laughs> อันนี้นี่บ่อยังเสียนเนี่ย
บ่อปลาสลิดครับ
ปลาสลิด
อันนี้เพิ่งได้มาใหม่ครับ
โอ้เอา
รุ่นสามนิ้วแล้ว
คืออยากเลี้ยงปลาสลิดอีกครับเป็นใด
มันเพาะพันธุ์ง่ายกว่าปลาหลด
โอ้เอานี่พี่น้องเอา เห็นโตมันบ่ครับ
อันนี้
นี่มันติ่งน้องแนงอันนี้เพิ่นเอิ้นหยังก็เสียนนี่
เพิ่นพาเอื้อนถักแท้ครับ
ถักแท้
ใส่เดือนน้อยโตโตบ่กลมโตแบน
ตัวโตแบนน้อยๆจังซี่พี่น้องเห็นบ่นี่เอา
ครับแต่ว่ายาวเด้อ
โอ้ยาว
คันเหยียดออกยาวเป็นเกือบคืบพู้นละ
นี่ อ๋อมันใหญ่เต็มที่ซ้ำนี่แม่นบ่ครับ
นี่จะน่าโตเต็มไว้แล้วครับนี่
การเพาะนี่เดี๋ยวเอาจังใดมาเพาะนี่ครับเขาสิเป็นโตจังจี้เป็นถักแท้ให้
ผมไปเอาตามธรรมชาติมาครับ
อ๋อ
ที่มันเป็นขวยอยู่น้ำนาเฮาน่ะ
อ๋อหม่องชุ่มๆชื่นๆน่ะเนาะ
ครับแล้วโกยมาแล้วเฮาก็ เอาดินเก่าเข้ามานำ
อ๋อนี่พี่น้องเห็นบ่
ที่ขาวๆนี่คือขนมเส้นนะครับ อาหารหลักเขา
โอ้ กินขนมเส้นข้าวปุ้นนี่อีก
ครับ
โอ
เท่านั้นละ
้
อาหารเขาอ่ะ
นี่
เขากินพวกจุลินทรีย์พวกแบคทีเรียอย่างเสีย
เป็นมาของเน่าเนาะ
ครับ
เอาอันนี้ถักแท้อันนี้ก็ถักแท้กันบน
ครับ อันนี้ปลาหลาดมันตายเมื่อวานผมล้างบ่อผมเลยมาแพร่เขานั่นซื่อๆ
โอ้นี่ก็กินคือกัน
ปกติผมบ่ได้ให้ประจำดอก
ครับมาของเน่าเนาะของเน่าของเหม็น
คันนี้ทิ่มก็เสียดายก็เลยเอามา
อันนี้คือมีนอนทางสิครับอันเดียวกันบนนี้
มันมานำแมงวันนี่แหละ
โอ้มันต้องมีแมงวันพร้อม
มัน
เอาบ่อเดียวกัน
ครับ
มันใหญ่ทันกินอยู่ติหรือครับซ้ำใดซ้ำนี่เก็บหรือติ
อันนี้บ่ ผมขยายให้มันได้หลายๆก่อน ผมบ่ทันเอาไปให้กินอีกเทื่อดอก
อันนี้บ้านให้กินแล้วเอาให้มันกินตอนนี้อยู่ใส่ทันนะ
พู้นล่ะอยู่บ่อัน
เอาไปเบิ้งอีกพิอาหารเพิ่นอีกชนิดหนึ่งมันคืออย่างเสียบนนี้กองโฟมนี่ เขาเอื้อนนี่ยัง
โอโอเคยัง
โอเคแล้ว
อ่าอันนี้ครับอันนี้เขาเอิ้นไส้เดือนน้ำครับ
นี่คือหยัง ใส่เดือนน้ำใส่ละโตมัน คือมีแต่ทาน
นะครับแดงๆนี่
ใส่น้อบาทนี่เนาะ
นี่ดิ ยิบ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 อยู่นะครับเห็นบน
โอ้เนี่ยมันติ่งได้มันมีชีวิตได้พี่น้องเห็นบอล
ครับอันนี้คือลูกเขา
โอ้กิน กินขนมเส้นคือกัน
ครับพับผนังคางนี่คือไข่เขาครับ
นี่สูงดำๆอยู่ข้างนี่ไข่เขา
ครับเขาขึ้นมาไข่
ใส่เดือนน้ำ
เปียกขึ้นมาหอดฟ้าเปียครับ
โอ้มันคือไห้เนาะนี่แม่เสียแม่นบ่
ครับ
มันบ่ไตหนีบ่เลยซั่นครับนี่
บ่ครับมัน สุดตรงนี้ความชื้นบ่มีเขากลับลงข้างล่างแล้วครับ
โอ้แล้วก็ลงคือเก่า
ยามคืนเขาจะขึ้นมาเต็ม
แล้วเขาเอาไปให้ปลาหลดเดี๋ยวเอาตัวใดมันไปให้บ่เนี่ย
นี่แหละอันนี้แหละครับ
เนี่ย
ครับ
อ้าวนี่ไงทันกินอยู่ติเสีย
เวลาเขาบูมมันไหลอีหลีเด้
เนี่ยโอ
ครับ
้ จะได้เราพันเราก่อมาจะใส่มาขยายเพาะเลี้ยงเนี่ยเสียเจ้า
อันนี้เขาเอิ้นอหย่างบุพันธุ์อหย่าง เอิ้นยากเป็นภาษาฝรั่ง
นี่
มันมันมีหลายสายพันธุ์บางสายพันธุ์ก็เพาะเลี้ยงบ่ได้ขยายพันธุ์บ่ได้
โอ้ทานนี่เดี๋ยวมาใส่เห็นเป็นอย่าง
อ่าให้เขาไข่ครับ
อ่านให้เขาไข่อีก
ให้เขาไข่เขา
โอ
สิมาเกาะตามนี่คันเขาบ่ไข่ตามนี่ก็ขึ้นมาเกาะนำจั่งซี้แหละครับ
้ โอ้เนี่ย
ครับ
ปาดเบิ่งดูพี่น้อง
มันนี่เกาะเต็มยามคืน
มีวิชาความรู้เราก็แก้กล้าอยู่แล้วเราเป็นสัตว์หาเนี้ยบ่เคยเห็นมันพี่น้อง เอาว่าหันแดงๆอยู่วันที่ผมถ่ายคลิปมันไปใส่แล้วเหรอเสีย
เขาสิลงแหละครับ
โอ้มัน
เพราะถ้าเฮามาแล้วเขาสิลงข้างล่างทันทีเลย
เดี๋ยวเบิ่งบ่คักว่าบ่มีชีวิตเด้พี่น้องเห็นบ่หุ่นน่ะมันมีชีวิตเด้ครับมันติ่งได้อยู่แสดงว่าในโฟมนี่ห้าหกกล้องแม่นเบิดเลย
ครับ
โอ้มันทันกินอยู่แม่นบ่เสียนี่
อันนี้ ผมเน้นขยายก่อนครับผมบ่ทันได้นั่น
บ่ทันได้กินอีก
นี่ครับ
นี่ชุมแดงๆอยู่นี่พี่น้องเห็นบ่มันกินขนมเส้น กินพอปันคนเลย
อันนี้ถูกแมงวีรบกวนครับ
อ๋อแมงวีบ้านเขาก็เข้ามาอีก
เนี่ยครับมีแต่แมงวีทั้งนั้นเลย
อ๋อมันเพิ่นเป็นเดมันเป็นศัตรูกันบ่ครับ
มันเข้ามาไข่มันเฮ็ดให้เป็นคู่แข่งของไส้เดือนเฮานะครับแย่งอาหารเป็น
อ๋อ
เป็นหนอนดำครับสีดำ
นี่พี่น้องเห็นบอลตัวแดงๆยุ่มยับยุ่มยับเพิ่นมีชีวิตนะพี่น้องเห็นบอล
ๆอ่านี่แหละครับอาหาร
ผมพยายามให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆนะครับมันติ่ง
ปลาหลด ก็มากหลายครับปลาหลดมีเท่าใดก็บ่เหลือ
อ๋อ เดี๋ยวมันสิบ่พอกินแล้วคันเลี้ยงหลายๆมันบ่
แต่ว่า
ปลาครบวงจรอยู่น้ำเจ้าเบิดด้วยสันเสียนนี่แหมวงการปลาลดปลาลาดนี่แหม
บางฟาร์มเขาเฮ็ดนี่เขาได้มื้อละเจ็ดแปดโลเด้อครับตัว
เนี่ย
ครับ
ปลาโลนึงมันได้ซ้ำได้ตัวน้อยๆซ้ำนี่แหม
ผมขายโลละสี่ร้อย
โลละสี่ร้อย
ครับวันนี้ เขาเลี้ยงสามสิบสี่สิบกล่องบ่ครับ
โอ
บางบางฟาร์มก็แปดสิบกล่อง
้ มันก็จักมือแล้วค่อยสิได้พอโล
อันนี้ผมจะไปใส่ดินครับเนี่ย
โอ้นี่ลายสุด
ผมจะไปใส่ดิน
ใต้ดินโอ้อันนี้ดำๆโตมันแต่ว่าแดงๆบ่ทันเห็นแม่นบ่
เขาอยู่ข้างล่าง
ต้องใส่กล่องโฟมให้ปิดให้มิดชิดเลย
เขาต้องใส่ดินนำครับบ่ใส่ดินก็บ่ค่อยบูม
นั่น เห็นบ่พี่น้องการเลี้ยงปลาหลด
มันบ่ค่อยแตกตัวปานใด
ที่ว่าเพิ่นได้ราคานี่มันบ่ได้กินอาหารเม็ดเด้อครับต้องเลี้ยงแบบ
แม่นครับ
อาหารก็ผลิตยากมันบ่เสียนี่
ครับ
ถ้าพี่น้องผู้ใดสนใจอยากได้พันธุ์หรือว่าอยากศึกษาดูงานนี่เพิ่นมาชมได้บ่เสียเจ้า
ได้ครับ
เอาอันบอกเบอร์โทรเพิ่นแหน่เดี๋ยวเพิ่นสิว่าผมอีกละคันติดต่อเจ้าบ่ได้
เอ่อศูนย์หกสาม หนึ่งแปดสี่แปดหนึ่งหกเก้าครับ
โทรมาสอบถามก่อนได้เนาะเสี่ยเนาะ
ครับ
หรือว่าอยากเลี้ยงอยากได้พ่อพันธุ์ก็ค่อยว่ากันเด้อครับช่วงนี้เว้าตรงๆบ่พอขายดอกมันบ่เสี่ยเพิ่นมาญาติเอาเรื่อยเนาะ
ครับ เพราะว่า ผมก็ไปนำเป็ดนำหยังแหน่
โอ้ไปหลายอาชีพ
ผมบ่ค่อยได้อยู่บ้าน
ครับ
คันอีกเข้ามาก็ต้องโทรมาบอกก่อน
ครับเดี๋ยวพี่น้องสิพาไปเบิ่งเราเลี้ยงเป็ดเป็ดเทศเป็ดอหย่างเดี๋ยวสิเป็นคลิปต่อไปเนาะเสี่ยเนาะ
ครับ ครับผม
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ยาวแล้วเนาะเสี่ยฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่ล่ะครับค่อยพ้อกันในคลิปัต่อไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ
คร บสวัสดีครับ ครับ